มันมีกี่ต้นก็เจ้าเจดต้นไม้บ้านเนี่ย
ตะลงก็108ต้น
จ๊ะ อ๋อ
เทมหานครเจ้า
อืมโอ้ลุงซุกแล้วต้นตั้งหลังลุงให้มันกี่ร้อยปีนะ
นี่พึ่งโค้ง ที่ผมนี้เลย
มุมกว้างก็จะประมาณนี้108ต้น ทุกคน เดินตามมา จะพาไปดูว่า ยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหน อันนี้คือบันได
เล็กไปเลยครับ
เลยเนี่ย
ตัวข้าเจ้าตัวใหญ่ๆนี่ตัวข้าเจ้าเล็กไปเลยจ้า
อันนี้คือเมืองแพร่ ไม้สักทั้งนั้น ดูลุงดูความสูงของต้นนี้ จากเป็นอันนี้มัน ถูกต้องตามกฎหมายใช่ไหมลุง
ใช่
อ๋อเปิ้นสัมปทานมาได้อย่างนี้
ใช่
อ๋อ อันนี้คือ ถ้าเราจะพูดแล้ว อันนี้คือมันต้องถูกต้องตามกฎหมายแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าเรา อ๋อมีใบเราสัมปทานมา มีตราประทับมาคือถูกต้องตามกฎหมาย ลุงผ่านมาทางนี้ต้องถาม พี่ดม เจ้าของเปิ้ลเป็นใครนะ เป็นคนเมืองแพร่เนี่ยเหรอ
ประวัติเขามี
อ๋อ ประวัตินี้ใช่ไหมคะ